สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านส นะคะ วันนี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็กับทีมคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ ก็จะพากันตั้งต้นนะคะ ร่วมบริจาคไปทอดต้นเทียนนะคะ ที่บ้านทางโค้งนะคะ ตำบลโนนสะอาด อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงเรานะคะ ก็จะตั้งต้นนะคะ รับบริจาคที่ศาลากลางบ้านนะคะ สรศรีหมู่ 8 เราก็มีพ่อผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ผู้ใหญ่ก็จะไปประชุมนะคะ แต่ก็มาตั้งต้นแต่เช้ารอนะคะ กับคณะกรรมการนะคะ เราก็จะทำบุญทอดเทียนนะคะ หลายวัดนะคะ ที่มีฎีกาบอกบุญมานะคะ วันที่ 11 สิงหาก็จะเป็นของบ้านทางโค้งนะคะ ตำบลโนนสะอาดนะคะ ก็ร่วมบริจาคกับชาวบ้านนะคะ ใครมีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญกันนะคะ วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันร่วมทำบุญนะคะ บ้านพี่เมืองน้องนะคะ บ้านทางโค้ง ท่านอาจารย์ธวัชชัยนะคะ ทางโค้ง อาจารย์ก็ได้มาช่วยกันนะคะ มาช่วยสรศรีอยู่นะคะ ก็มานะคะ รับประทานอาหารร่วมกันตอนเช้านะคะ คุณแม่ป้าหวีก็เอากับข้าวนะคะ มาให้ผู้ใหญ่นะคะ รับประทานอาหารร่วมกัน แล้วก็บริจาคต้นไปด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน คนมีจิตศรัทธานะคะ บ้านเรานะคะ จะได้ไปทอดต้นเทียนบ้านทางโค้งในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 11 นะคะ คณะนางรำก็จะไปนะคะ กับสารพัน แต่ก็ไม่เยอะนะคะพรุ่งนี้ เพราะเนื่องจากติดภารกิจค่ะ ติดภารกิจมากนะคะ ก็จะแบ่งหน้าที่กันไป แล้วก็วันที่ 18 นะคะ 18 สิงหาคมที่จะถึงนี้ก็สรศรีเราก็จะจัดนะคะ ก็มีสองบ้านที่พร้อมกันนะคะ แล้วก็บ้านนี้ก็จะใส่ซองไปนะคะ ฝากซองไปนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สายบุญเรานะคะ เราก็จะวันที่ 18 เราก็จะมีโรงทานนะคะ บ้านนิดนะคะ ใครอยากทำโรงทานก็แจ้งได้นะคะ ค่ะ แจ้งเบอร์ได้นะคะ หรือเบอร์นิดหรือเบอร์ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เบอร์ก็ 0621749325 นะคะ ค่ะ แจ้งเบอร์โทรได้นะคะ หรืออยากร่วมทำบุญค่ะ นิดก็จะขึ้นบัญชีให้นะคะ ที่ชุมชนนะคะ โพสต์ในชุมชนนะคะ ค่ะ บัญชี ธ.ก.ส. นะคะ วัดป่าห้วยบงนะคะ ร่วมกันทอดต้นเทียนนะคะ วันที่ 18 ร่วมบุญนะคะ ขอเชิญสายบุญทุกท่านนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ วันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ที่จะถึงนี้นะคะ ร่วมกันทำบุญที่วัดป่าห้วยบง สรศรี หมู่ 8 เรานะคะ ร่วมทอดต้นเทียนนะคะ เพื่อสมทบทุนนะคะ ไว้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ช่วยในการบำรุงพระพุทธศาสนาเราในช่วงเข้าพรรษา แล้วก็สร้างนะคะ เราก็จะสร้างนะคะ มีสร้างหลายอย่างนะคะ ที่ผู้ใหญ่เรียนไปนะคะ หอนาฬิกา แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ มุงหลังคาไปที่โรงครัวนะคะ ค่ะ ตามความเหมาะสมนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ สรศรีเราก็สร้างนะ ติดฝ้าเพดานนะคะ ติดฝ้าเพดานก็ใช้งบประมาณไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เลยจะหาทุนไว้สร้าง มันไม่มีนะคะ ทุนทรัพย์ก็หมดนะคะ เงินกลางก็ไม่มีนะคะ มีก็ไม่เยอะ ก็เลยจะร่วมด้วยช่วยกันจัดงานทอดเทียนครั้งนี้ขึ้นนะคะ เพื่อจะได้เป็นทุนนะคะ สำหรับการใช้จ่ายในการทนุบำรุงศาสนาเราในช่วงเข้าพรรษานะคะ ก็มีค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟจิปาถะนะคะเนาะ ช่วงเข้าพรรษานะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ชาวบ้านเราก็เลยประชุมปรึกษาหารือกัน จัดงานครั้งนี้ขึ้นนะคะ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีนะคะ ในเช้าวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 นะคะ ทอดต้นเทียนรวมนะคะ ก็เราก็จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุด คือเงินกลางตอนนี้เราก็ไม่มีนะคะเนาะ ไม่ค่อยมีเยอะ ก็จะใช้แต่ว่าประชุมกันเนาะค่ะ จะทำข้าวหม้อแกงหม้อ เอามารวมกันนึ่งข้าวก็แต่ละบ้านนะคะ ประชุมกันว่าประมาณนี้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ บ้านเราก็ไม่แล้งน้ำใจนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเราเคยทำจัดก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ปีนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็หวังว่าก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยความรักสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ บ้านนี้ก็จะทำแบบว่าแกงหรือหม้อหรือว่าทำกับข้าวรวมกันนะคะ แต่ละบ้านแต่ละบ้าน เพราะว่าบ้านสรศรีหมู่ 8 นะคะ หมู่ 13 ก็ทำร่วมช่วยกันอยู่แล้วนะคะ ทำแกงบ้านละหม้อนี่ก็ 150 หม้อแล้วนะคะ แล้วก็บางบ้านก็ทำสองหม้อ มีหม้อ มีของหวานด้วยนะคะ ค่ะ ก็แล้วแต่ศรัทธา บางบ้านก็จับกลุ่มกันสามสี่บ้านทำโรงทานค่ะ อย่างเช่นกลุ่มนางรำนี้นะคะ ก็จะทำโรงทานส้มตำนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ FC ลุงพลป้าแตนนะคะ คุณพี่นันทนานะคะ ก็มาช่วยทำโรงทานสบู่นะคะ แล้วก็คุณแม่ราตรีชัยสารนะคะ ร่วมกันทำโรงทานสบู่ แล้วก็มีแจ้งมาก็บ้านโพศิลานะคะ บ้านพี่เมืองน้องก็จะทำโรงทานเหมือนกัน ให้มีจัดสถานที่ให้นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะคะ สาธุสาธุบุญค่ะกับคนที่มาร่วมโมทนาบุญด้วยกันครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ขอมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ อย่างหนึ่งนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรหรือว่ามีงานอะไรก็ช่วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นงานกฐินนะคะ งานโรงเรียนเนาะค่ะเนาะให้ความอนุเคราะห์สรศรีเรื่อยมานะคะ ก็ช่วยทำนุบำรุง ไม่ว่าจะเป็นชุมชน วัด แล้วก็โรงเรียนนะคะ ที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณลุงพลป้าแตนขอบคุณ FC ทั่วโลกนะคะ YouTube ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็ ค่ะนี่ก็ขอขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนนะคะค่ะขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะ ที่มาอยู่จำปาดงแล้วก็นำความเจริญมาสู่ท้องถิ่นนะคะละแวกใกล้เช่นกันนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สายบุญบารมีโดยแท้นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะค่ะบ้านพี่เมืองน้องนะคะ อะไรที่พอช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะ วันนี้เราก็จะตั้งต้นร่วมบริจาคไปถึงพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะไปทอดนะคะที่วัดที่บ้านนะคะ บ้านทางโค้งตำบลโนนสะอาดนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สาธุสาธุบุญกับทุกท่านที่มาร่วมบริจาคต้นเทียนในวันนี้ด้วยกันนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะค่ะ ความสามัคคีก็คือพลังนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะสายบุญนะคะ สายบุญบารมีลูกหลานปู่นะคะเนาะสาธุสาธุนะคะ สาธุบุญร่วมกันนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอ สวัสดีค่ะ
องค์นาคาเทวีมนตรามณีนาคีนฤมาทรงงามทรงดูดทรงอาจมณีนินนฤมาจรดาจลคีพระบุญ ญาแห่งพระบารมี นาคเทวีมณีบาดาล นารการบาดาลวังไทยทรงเสริญนาคไทยเทิดไทยวันทา ขาวผ่อง ส่องตาวรกายโสภาเมืองแม่นแด่นบาดาล ขอบูชานาคีนาคเทวีศรีนาครา บาดาลก้านแก้วคงคาที่พบพระสุ